สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รายการผู้พันพาเที่ยวนะครับขี่ไปเที่ยวไปชิมไปกับผู้พัน วันนี้พามาร้านลาบป่าคานะครับร้านนี้เป็นร้านลาบที่มีชื่อเสียงร้านหนึ่งนะครับของอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้มากับเพื่อนนะครับ คุณบวรหรืออ้วนนะครับเป็น biker ขับมาจาก ยะลานะครับ ไปไปมามาหลายรอบแล้วเชียงใหม่ นะครับ นี่เห็นไหมครับเขาใช้เป็น Road King Police Special นะครับเป็นตัวที่เป็นนำเข้าจากอเมริกาแล้วก็มาจดทะเบียนบ้านเรา นะครับรถคันนี้เป็นรถของแท้นะครับ ตำรวจ นิวยอร์กเมื่อก่อนใช้นะครับ ส่วนผมก็ ซีเทคเหมือนเดิมนะครับ Honda ซี เทค เจ้าเดิม นะครับร้านลาบป่าคาให้ดูบรรยากาศดูป้ายร้านนะครับ ร้านเปิด ทุกวันหยุดวันอาทิตย์นะครับเปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบเก้านาฬิกานะครับโดยประมาณ นะครับลาบก็อยู่ร้านนี้ก็เลยจาก ที่ว่าการอำเภอดอยสะเก็ดจะไปทางบ่อสร้างนะครับเลยจากที่ว่าการมาประมาณสัก กิโลเมตรหนึ่งกิโลเมตรนะครับร้านก็ทำเป็นเดี๋ยวนี้ปรับปรุงใหม่นะครับทำเป็นซุ้มเป็นซุ้มแล้วก็จะมีเป็นข้างในด้วย จะเป็นแบบเขาเรียกอะไร อ่า indoor outdoor นะ แล้วก็ร้านลาบเองก็ยังมีขายกาแฟด้วยนะครับมีส้มตำขายนะครับ อาหารที่นี่อร่อยหลายอย่างนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือ ไม่ว่าจะเป็นลาบต่างๆไม่ว่าจะเป็นลาบหมู ลาบควายนะครับลาบปลานะครับ คางหมูทอดคางหมูย่างนะครับร้านทำเป็นซุ้มนะครับตอนนี้ผมมายังไม่เย็นนะครับข้าราชการยังไม่เลิกงานนะครับประมาณสักยังไม่สี่โมง แต่วันนี้เนื่องจากว่าเป็นฝนตกนะครับร้านก็ทำเป็นซุ้มๆน่ารักนะครับข้างในก็กว้างขวางนะครับเผื่อท่านใดที่จะมาใช้บริการนะครับ มาจัดเลี้ยงมาอะไรนะครับกว้างขวางมากนะครับเผื่อจะมาทานกันนะครับ เนี่ยน่าน่านั่งนะครับ ชื่อร้านลาบป่าคานะครับอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ นะครับมีทั้งโซน outdoor indoor outdoor ก็จะทำเป็นศาลาเล็กๆน่ารักน่ารักนั่งนะครับอาหารมีหลากหลายอาหารทางเหนือทั้งนั้นเลยที่มีชื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลาบหมูคั่วนะครับ แหนมหมก นะลาบปลานะครับ แกงฮังเลอาหารเหนือทั้งหลายแหล่นะครับมาที่นี่ไม่ผิดหวังนะครับและอย่าลืมมาทานกันนะครับลาบป่าคาครับรายการผู้พันพาเที่ยวพาเที่ยวไปหลายๆที่วันนี้ไปเที่ยวมาหลายที่นะครับผมไปเที่ยว อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ แล้วก็มาแวะที่ Coffee Terminal วันนี้ก็จะมาจบตรงที่ร้านลาบป่าคานะครับ สวัสดี